สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ มาเจอกันในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ใบงานนะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนพิมพ์ภาพจากพืชที่มีขนาดต่างกัน และวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการให้สวยงามค่ะ วัสดุอุปกรณ์วันนี้นะคะ ก็จะมีพืชนะคะ ก็คืออาจจะเป็นพืชผักผลไม้ก็ได้ค่ะ แต่วันนี้คุณครูพี่โฟกัสจะใช้เป็นใบไม้นะคะแล้วก็ใช้สีน้ำค่ะ และสีเทียนค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พิมพ์ภาพจากพืชที่มีขนาดต่างกันนะคะ เด็กๆ เขาบอกว่าที่มีขนาดต่างกัน ก็คือขนาดต่างกัน เป็นขนาดเล็กกลางใหญ่หรือขนาดใหญ่กลางเล็กค่ะ <laughs> เด็กๆเราก็มาเตรียมกันเลยนะคะ คุณครูพี่โฟกัสจะใช้ใบไม้นะคะ ที่มีขนาดต่างกันคือใบไม้ใบเล็กค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ อันไหนเล็กที่สุดคะอันนี้นะคะเล็กที่สุด อันนี้กลางและอันนี้ใหญ่ใช่ไหมคะมีขนาดต่างกันแล้วค่ะ ต่อไปเรามาพิมพ์ภาพกันเลยค่ะแล้วเราก็ระบายไปเลยนะคะ บนใบไม้ของเรานี่แหละค่ะแปลงร่างมือของเราเป็นอะไรคะ เป็นเตารีดแล้วก็นับ 1 2 3 4 5 ว้าว อันนี้คุณครูพี่โฟกัสผสมสีน้ำใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะคะก็เลยทำให้เปียกให้แฉะค่ะเด็กๆอาจจะใช้สีหลายๆสีก็ได้นะคะอันนี้เปียกไปหน่อยนะคะ เวลาเด็กๆผสมสีนะคะ เด็กๆก็อย่าใส่น้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเปียกเหมือนของคุณครูพี่โฟกัสเลย นี่เห็นไหม ติดมือเลยค่ะเป็นยังไงคะสีเยอะมากเลยค่ะ ต่อไปเมื่อเด็กๆนะคะ พิมพ์ภาพจากพืชเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูพี่โฟกัสนะคะ จะวาดภาพต่อเติมเลย เป็นยังไงบ้างคะ อะไรเอ่ย ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้มีใบไม้เรียบร้อยเลย เมื่อเด็กๆวาดภาพต่อเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีด้วยนะคะ ระบายสีได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ของเด็กๆวาดภาพต่อเติมและระบายสีเป็นอะไรคะ ตอนนี้ของคุณครูพี่โฟกัสนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พิมพ์ภาพจากพืชที่มีขนาดต่างกันนะคะ เห็นไหมคะ เล็กแล้วก็ใหญ่ค่ะ แล้วก็มาวาดภาพต่อเติมเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้จะเจริญเติบโตได้ในเวลาไหนคะ เวลากลางวันใช่ไหมคะเมื่อเด็กๆวาดภาพต่อเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทำแบบประเมินนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่และถ่ายผลงานของเด็กๆมาในไลน์กลุ่มด้วยค่ะ